เอาละครับ ในตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะไปคำนวณหาค่า inertia ของรูปทรงหน้าตัดผสมนะครับ เราก็จะต้องมาเรียนรู้ของเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่ เทียบกับเทียบกับแกนอ้างอิงอื่นๆที่ขนานกันนะครับ เน้นว่าที่ขนานกันนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราเรียกสั้นๆว่าการย้ายแกน inertia นะครับ นะครับ เราเรียกว่าการย้ายแกน inertia นะครับ ถ้าพูดว่าย้ายแกนย้ายแกนเนี่ยก็คือสิ่งที่กำลังจะทำกันต่อไปนี้นะครับ อันนี้เริ่มต้นเนี่ยเราก็มาดู วิธีการย้ายแกนกันเลยแล้วกันนะครับ นี่คือพื้นที่ A ที่เราสนใจจะดูนะครับ เวลาเราย้ายแกนเนี่ยเราจะต้องย้ายเทียบกับแกน อ้างอิงชุดหนึ่ง ซึ่งแกนอ้างอิงชุดนั้นเนี่ยจะมีจุดกำเนิดที่จุดเซนทรอยด์เสมอ นะครับจำได้นะครับ ชุดนี้ก็คือแกนที่ อาจารย์ขีดเส้นสีแดงอันนี้นะครับ จำไว้นะครับ เวลาเราย้ายแกนเนี่ย เราต้องย้าย ผ่านชุดนี้เสมอนะครับ ผ่านแกนชุดนี้เสมอ เพราะฉะนั้นแกนดิ่งเนี่ยก็จะเรียกมันว่า y bar เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะฮะ ส่วนแกนราบเนี่ยก็จะเรียกมันว่า x bar นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการย้ายค่า inertia หรือว่าต้องการจะ ย้ายแกนจาก แกน x bar y bar เนี่ยไปที่แกน x แกน y ชุดนี้ นะครับ อยากจะรู้ว่า ย้ายไปแล้วเนี่ยค่า inertia ใหม่จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องหาความสัมพันธ์มันก่อนนะครับ ความสัมพันธ์ที่ว่าก็คือ ix เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ix bar นะครับ บวกด้วย a dx กำลังสองนะครับ จะเป็นความสัมพันธ์สำหรับใช้งานดังนี้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนรู้ค่า ix bar จากตาราง สี่จุดหนึ่ง นะครับ นักเรียนก็สามารถจะหาค่า ix ที่แกนอ้างอิงอื่นๆได้นะครับ คราวนี้ ระยะ dx คือระยะไหนนะครับ ระยะ dx เนี่ยก็คือ ระยะที่ เห็นไหมครับ นี่คือระยะ dx นะครับ dx ก็คือระยะห่างระหว่าง ระหว่างแกน x ทั้งคู่ นะครับ และในทำนองทำนองเดียวกันนะครับ dy ก็คือ ระยะห่างระหว่าง ระหว่างแกน y ทั้งคู่ก็เรียก dy นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนสูตรคูณคือ <laughs> ต้องจำนะครับ ต้องท่องไป ตรงไหนเป็น dx ตรงไหนเป็น dy สัมพันธ์กันยังไงนะครับ ถ้านักเรียนไม่ท่องเนี่ย มัน มัน มันจะไม่มีวันเข้าใจฮะ ต้อง ต้องท่องก่อน นะครับ พอท่องไปสักระยะหนึ่งพอจำติดหัวไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง นะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้สมการที่ใช้สำหรับ การย้ายแกนตามแกน x แล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาว่า ix ก็จะมีค่าเท่ากับ i bar x บวกด้วย ad กำลังสองนะครับ สิ่งที่อยากจะย้ำนะครับก็คือเวลาเราย้ายแกนเนี่ยมันจะต้องย้ายเทียบกันระหว่างแกนที่ผ่านจุด centroid กับแกนอ้างอิงใดๆแกนนี้ นะครับจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับนักเรียนไม่มีสิทธิ์จะย้าย แกนระหว่าง แกน x x y ชุดที่หนึ่ง นะครับกับแกน แกน x y ชุดที่สองนะฮะย้ายตามอำเภอใจอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เวลานักเรียนย้ายเนี่ยนักเรียนต้องย้ายเทียบกับ แกน inertia เสมอนะครับอันนี้คือสิ่งที่พยายามจะย้ำ นะครับเอาแล้วนะครับได้สูตรสมการสองดอกจันไปใช้งานแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะย้ายตามแกน y บ้างนะครับก็จะได้ออกมาว่า iy ก็จะมีค่าเท่ากับ i bar y บวกด้วย ad กำลังสอง นะครับระยะต่างๆก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมฮะเวลาเขาย้ายเนี่ยเขาย้ายเทียบกับแกนที่ผ่านจุด centroid เสมอซึ่งเราเรียกว่าแกน x bar y bar นะครับ แกนนี้เนี่ย ห่างจากแกน y เป็นระยะเท่ากับ dy เห็นไหมฮะ เลยเราก็เลยได้มาว่า iy ก็จะมีค่าเท่ากับ i bar y บวกด้วย ady กำลังสอง นะครับอันนี้ก็คือวิธีการ ย้ายค่า inertia จากแกนหนึ่งไปอีกแกนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า สมมุติว่านักเรียนต้องการจะหาค่า inertia ในรูป สี่จุดเก้า เทียบกับแกน x ที่อาจารย์สร้างขึ้นใหม่เนี่ยนะฮะ เรียกเป็น x prime กับ y prime แล้วกันนะครับ ก็ สามารถจะย้ายจากแกน x bar y bar ตัวนี้มาที่แกน x prime y prime ได้โดยตรง แต่ถ้าเกิดนักเรียนรู้ค่า inertia เทียบกับแกน x y ชุดล่างนะครับ ถ้ารู้ค่า inertia เทียบกับแกน x y ชุดล่างก็คือนักเรียนจะได้ ix กับ กับ iy กับ iy จากกับ iy นะครับจากแกน ชุดล่างชุดนี้เวลานักเรียนย้ายเนี่ยนักเรียนย้ายไปที่แกนนี้โดยตรงไม่ได้นะครับ นักเรียนต้องย้าย ไปที่แกน x bar y bar ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ i i bar x กับ i bar y แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะย้ายมันมาอีกทีที่ แกน x prime y prime ได้นะครับ ย้ายระหว่างคู่แกนสองชุดนี้โดยตรงเนี่ย ย้ายไม่ได้นะครับย้ายไม่ได้ตรงนี้นะฮะย้ายไม่ได้จำไว้นะครับอันนี้คือสาระสำคัญส่วนสูตรก็ท่องเอาไว้ใช้งานนะครับมีสองสูตร นะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะจำเป็นสูตรง่ายๆนะครับไม่อยากจะแบ่งว่าเป็น x เป็น y ก็จะได้ว่า i ก็จะมีค่าเท่ากับ i bar บวกด้วย ad กำลังสอง นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรทั่วไป นะครับถ้าอยากจะใช้เป็น x ก็เติม x เข้าไปนั่นเองถ้าอยากจะใช้เป็น y ก็ ก็เติม y เข้าไปเห็นไหมฮะจำง่ายเห็น i เท่ากับ i bar บวกด้วย ad กำลังสองนะครับ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนี้กันดูนะฮะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเขาให้หาโมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่รอบแกน x ของลบของรูปสี่เหลี่ยม นะครับแกน x อยู่ที่นี่นะฮะอยู่ที่ข้างล่างตัวนี้ส่วนแกนที่ผ่านจุด centroid คือแกน x bar อยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็เปิดตารางที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ นักเรียนลองไปพลิกตาราง สี่จุดหนึ่ง ดูนะครับ เราก็จะพบว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีค่า ix bar เท่ากับ bh กำลังสามส่วนสิบสอง ซึ่งนักเรียนต้องท่องนะครับ ค่าในตาราง สี่จุดหนึ่ง เนี่ย ผม คือเข้าใจนักเรียนเนี่ยว่า บอกให้ท่องท่องท่องมันมีเรื่องอะไรให้ท่องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้นึกนึกนึกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราเรียนวิศวะอยู่วิ วิศวะเนี่ยมันเป็นวิชาชีพนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรติดหัวไปบ้างนะครับ นักเรียนไม่งั้นจบไปนี่ไปทำงานไม่ได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ท่องครับ ท่องอย่างเดียวนะครับ เอาแล้วนะครับ จากตาราง สี่จุดหนึ่ง เนี่ยเราก็ได้ออกมาว่า i bar x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ bh กำลังสามส่วนสิบสอง นะครับ คราวนี้ก็ดูระยะห่างระหว่างแกนนะครับ ถ้าสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยมันมีความสูง h นะครับ เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างแกนสองอันนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ h ส่วนสอง เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นระยะ d อันนี้ออกมานะครับ ส่วนพื้นที่ a ตัวนี้เนี่ยก็จะมี ค่าเท่ากับ b คูณกับ h ก็คือฐานคูณสูง เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้พื้นที่ a แล้ว เราได้ระยะ d มาแล้ว เราก็แทนค่านะครับ ix เท่ากับ i bar x บวกด้วย ad กำลังสอง i bar x ก็คือ bh กำลังสามส่วนสิบสอง อันนี้มาจากตารางที่ สี่จุดหนึ่ง อันนี้นะครับ มาจาก มาจากตาราง สี่จุดหนึ่ง นะครับ ส่วนเทอมหลังเนี่ย ตรงนี้ก็คือพื้นที่ A เห็นไหมครับ ตรงนี้คือพื้นที่ A ส่วนตัวหลัง h ส่วนสองกำลังสองนี่ก็คือ d กำลังสอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ จับ บวกกันให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ ix ออกมามีค่าเท่ากับ bh กำลังสามส่วนสาม เห็นไหมครับ ย้ายแกนเสร็จแล้ว เราก็จะได้ออกมาว่า ix มีค่าเท่ากับ bh กำลังสามส่วนสาม คราวนี้ถ้าเทียบกันนะครับ i bar มีค่าเท่ากับ bh กำลังสามส่วนด้วย สิบสอง อันนี้เป็น i bar x จากตาราง สี่จุดหนึ่ง นะครับ งั้นนักเรียนจะเห็นว่า ตัวหนึ่งเนี่ย เป็น bh กำลังสามหารสิบสอง ตัวหนึ่งเป็น bh กำลังสามหารสาม ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามากกว่าแน่นอน เพราะมันหารด้วยตัวหารน้อยกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ชัดว่า ค่า ix นะครับ มันจะมีค่ามากกว่า เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ix เนี่ยมันจะมีค่ามากกว่า i bar x เสมอ นะครับ หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งคือค่า i bar x เนี่ย นะครับ หรือไม่ก็ i bar y ก็ได้นะครับ มันจะมีค่าน้อยที่สุด จำไว้นะครับ จะมีค่าน้อยที่สุดเสมอ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคำนวณมาแล้วค่า ix หรือว่า iy เนี่ยมันดันมีค่ามากกว่าไอ้ตัวครับมันดันมีค่าน้อยกว่า i bar x หรือว่า i bar y เนี่ยแปลว่าคำนวณผิด เพราะว่าค่า i bar x กับ i bar y เนี่ยจะมีค่าน้อยที่สุดเสมอนะครับจำไว้นะครับ เอาแล้วนะครับ ก่อนจะจบวิดีโอนี้เนี่ยก็มีข้อสังเกตสองข้อซึ่งก็ย้ำตลอดตลอดที่พูดในวิดีโอนี้นะครับ อันแรกก็คือว่านักเรียนจำไว้นะครับว่าค่า i bar เนี่ยไม่ว่าจะเป็น i bar x หรือ i bar y ก็ตามนะครับ มันจะมีค่าน้อยที่สุด เราเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น i bar y ด้วยนะครับ i bar x กับ i bar y ของพื้นที่หน้าตัดจะมีค่าน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ค่า ix กับ iy เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้น เมื่อแกนอ้างอิงอยู่ห่างจากจุดเซนทรอยด์ของหน้าตัดนะครับ ถ้าคำนวณแล้วค่า i มีค่าน้อยกว่าค่า i bar แสดงว่าผิด เพราะว่า i bar x กับ i bar y เนี่ยจะมีค่าน้อยที่สุดจำไว้นะครับ แล้วถ้ายิ่งแกนห่างจากจุดเซนทรอยด์ออกไปมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยค่า inertia จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็คือค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่เนี่ยจะต้องคิดเทียบกับแกน i bar x เท่านั้นนะครับนะครับ ถ้าเป็น iy เนี่ยก็จะคิดเทียบกับแกน i bar y เท่านั้นเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ห้ามคือห้ามคิดเทียบระหว่างแกนอ้างอิงชุดอื่นๆนะครับ พูดง่ายๆคือเวลาจะย้ายเนี่ยต้องย้ายเทียบกับแกนที่ผ่านจุดเซนทรอยด์จำได้ไหมครับ แกนนั้นก็คือแกน x bar กับแกนแกน y bar นั่นเอง จุดเซนทรอยด์อยู่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองข้อที่นักเรียนมักจะผิดกันบ่อยๆต้องระวังให้ดีนะครับ โดยเฉพาะข้อสองเนี่ยนักเรียนย้ายแกนกันมั่วมั่วไปหมดเลยไม่ได้นะครับจำไว้ว่าแกนคู่ใดๆเนี่ยจะย้ายไปโดยพลการไม่ได้นะครับ ถ้าต้องการจะย้ายระหว่างแกนสองแกนเนี่ยต้องย้ายไปที่ inertia ก่อนแล้วค่อยย้ายกลับมาที่แกนใหม่นะครับ รายละเอียดก็ได้เขียนให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เอาละครับ พื้นฐานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานที่ใช้สำหรับการคำนวณโมเมนต์ความเฉื่อยของหน้าตัดผสมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อในในตอนถัดไปนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ